กราบสวัสดีครับผม ณ ตอนนี้นะครับ เฮียได้มาอยู่ที่ ผาตัดนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ การเดินทางขึ้นมานะครับ ในช่วงที่ เราจอดถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับผม เส้นทางนะครับ ความโหด อยู่ตรงหน้าเรานะครับ นี่ครับ เราจอดดูนะครับ ประเมินว่าเราจะขึ้นไปได้ไหม แล้วจะลงมาได้ไหมนะครับ เพราะว่า เรามีคนพาเที่ยวนะครับ ป๋าชาตินะครับ คนดังของผาตัดนั่นเองนะครับผม ป๋าชาติบอกกับเราว่า ไม่น่าจะลงมาได้นะครับ เพราะว่ามัน จะอันตรายเกินไปนะครับ เพราะตอนที่เราอยู่ณตรงนั้นนะครับ ฝนเทนะครับ ฝนเทลงมาเทลงมานะครับ ทำให้เรานะครับ ไม่สามารถจะลงมาได้ อันนี้จากการ ประเมินนะครับของป๋าชาติ กลัวจะเป็นอันตรายกันนะครับ ก็เลย ตัดสินใจกันว่า ไว้รอบหน้ามาใหม่นะครับ รอบนี้ก็เลย สามารถเก็บภาพได้แค่ เนินรับแขกของเรานะครับ แต่ จากจุด ที่เราจอดรถนะครับ ก็ถือว่าวิวค่อนข้างแบบสวยแล้วนะครับ คือ เราอยู่บนสันเลยนะ สันเขาเลยครับ ซ้ายขวานี่คือแบบถ้าลงไปก็คือยาวเลยนะ เป็นไปได้ <laughs> พยายามอย่าลงดีกว่านะ เออ เนี่ยครับ วิวก็จะประมาณนี้นะ จุดที่เราจอดกัน และหลังจากที่ เราเก็บภาพ เรียบร้อยแล้วนะครับ ป๋าชาติก็ ติดต่อที่พักให้เรานะครับ น่ารักมากๆ ป๋าชาติสุดหล่อนะครับของเรา
เมียสี่
นี่อยู่กับป๋าชาติคนดังนะครับ
นับไม่พอเลยอะ
แกหน้าตาดี
เมียจำไม่ได้ยังนับไม่ถูกเลย
คิดอะไรเนี่ย
ไปยังนับไม่ถูก
นับอยู่
นับนับเมียเหรอ
ไม่เคยนับเลย
นับนับนับ
นับไม่ถ้วนไง
แสดงว่าลูกโตหมดแล้วแกไม่แก่เลย
สมัยหนุ่มๆสมัยหนุ่มๆป๋าคงเอาเรื่องอยู่นะ
พอแล้วเมียหยุดได้แล้ว เอาหลายเรื่องเลยแหละ
หน้าตาดีอ่ะ
ฝรั่งไม่โอเคเลยเหรอ น่าจะมีนะเนี่ยฝรั่ง
เขาให้ผมไปอยู่สวิตผมไม่ไปเลย
ป๋าก็เลยไม่ไปอยู่อย่างนี้เหรอ
มัน พูดยากนะ
แค่พอฝรั่ง
บางทีคุยไม่รู้เรื่องเงี้ยนะ
เราไปอยู่นู่น เราไปอยู่นู่นจะทำอะไร
ก็เล่นโฟร์วิวเหมือนเดิมไงป๋า
แคปสิบบาท
ยังไม่ดีนะ แท็กซี่เนี่ย
เป๊ปซี่ขวดนี้เท่าไหร่ สิบเจ็ดบาท สิบเจ็ด น้ำเปล่า
นี่นี่
คือมีแต่คนชวนไปอยู่ต่างประเทศ
ถึงเกินร้อยไหมป๋าที่กู้ผาตัดเนี่ย เกินไหม
คิดว่าเกิน
ที่ตัง
เจ็ดปีกว่าเนี่ยเกิน
เกิน หนักสุดนี่คืออาการเป็นไงที่ไปเจอเนี่ย
หนักสุดรถหนักด้วย สุดๆด้วยคือแลนด์ครูเซอร์แปดศูนย์หงายท้องอยู่ข้างบน หนักสุด
แลนด์ครูเซอร์แปดศูนย์
กู้สองคืน กว่าจะลงมาได้
ก็คือ พอคว่ำมันมาได้แล้วเขาขับกลับได้ไหมหรือไม่ได้ต้องลากมาตลอด
ก็ไล่ไล่น้ำมันเครื่องออกจากหัวสูบ
แป้นเอาปีโป้อีกไหม
ไม่เอาไม่เอา
แล้วก็คือยังไงดึงมาค่อยๆดึงมาอย่างนี้เหรอ
ก็ติดเครื่องได้แล้ว
อ๋อ เพราะน้ำมันเครื่องมันย้อนใช่ไหมเวลามันหงาย
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีคนเจ็บใช่ไหมคะ
เรื่องเจ็บมันมีตลอด
ตัดตายไม่มี
มากหรือน้อยแข้งขาหักเรื่องปกติ
มีถึงเสียชีวิตไหมไม่มี
เดี๋ยว
คนเดียว อันนั้นคือหงายท้องเหมือนกัน
เสียชีวิตเนี่ยก็คือ หลุดมาจากรถ
ออกมานอกรถเลย
รถจี๊ป ทางมันชัน พอพลิกไปแล้วมันทางมันลื่นไง
เขาไม่ได้คาดเข็มขัดเลยดิถ้างั้นนะ
ไปให้เขาคิด
เขาตายไปแล้วโทรถามไม่ได้
โอ้โหตอบงี้ไปขึ้นรถ ครับ
เดี๋ยวยังอยู่กับป๋าได้
โอ๊ย ไม่เอาคืน
รถจี๊ปส่วนมากยังไม่มี
อืม
มันก็หลุดจากรถมาแล้วก็ไหลไปกับรถไง แล้วรถจี๊ปมันแทนที่จะกลิ้งต่อมันกลับ
ให้ให้เขาคิดตามเลย
หัวย้อนกลับ อันนี้ก็ไหลเข้าไป ซุ้มงับท้อง
อ๋อ ก็คือตรงนั้นเลย
กลิ้งห้าตลบ แล้วเราก็ไปกู้ กู้กู้ไม่เป็นก็ไม่ได้ ถ้ากู้ขยับเอาศพออก
หน้าฝนนี้มีใคร ขึ้นไปบ้างไหม มีพวกลองของไหม
หน้าฝนอ่ะ หน้าฝนนี่เยอะ
ลองของใช่ไหม
สี่ร้อยแปดสิบสาม
พัง
ส่วนใหญ่ก็เละทุกคัน
สามร้อยเหรอ
หน้าฝน
ปีแล้วนี่สุพรรณมาบอกเดี๋ยวจะไป มาผ่าตัดคืน แล้วพรุ่งนี้ไปสวนเพ็งแล้วกลับสุพรรณ
ใช่เข้าไปลง
พูดอย่างกับเทวดา
เอาไปหน้าฝนอย่างนี้ใช่ไหม
เอาไปเถอะไม่เป็นไร
ไม่เอาคิดว่า
คืนแรกยังไม่ถึงเลย
คิดว่าของเขาพร้อมหรือเปล่าเขาอยากไป
ไปได้ครึ่งทางคืนแรก
แกให้มันเดินที่มันจะได้เที่ยวนะไม่ได้จอดแล้ว
ครึ่งทางครึ่งทางนี่คือตรงไหน
เลยเราไปมาสักสองกิโล
ก็ไม่
ไม่ใช่ตรงนั้นแหละที่เราอยู่กับครึ่งทางละ
ไอจุด จุดหิน
ที่เราจอดเมื่อวานนะ
รับแขกอะนะ
แล้วจากที่เราไปไปอีกกี่กิโล
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนึงก็ประมาณห้า
ครึ่งหนึ่งก็คือนรกละ
คือตรงที่เราจะไปนั่นคือเป็นนรกแล้ว
อ๋อเราแค่เราแค่แบบเหยียบเอาขาเข้าไปก้าวหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้เข้าไป
น่าตรงหินที่เดินนั่นน่ะนรกละเริ่มละ
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยของเรา
เออ ไปเก็บภาพได้แค่ตรงหินนั่นน่ะ รับแขก
นี่ อืม
ป๋าบอกให้มาใหม่หน้าหนาว
ไม่ได้
แต่ถ้าเมื่อวานถ้าขึ้นไปนะ
ไม่ได้ลง
เคลียร์เรียบร้อย
กว่าจะลงได้ทั้งมืด
มืดของวันนี้
มืดของเมื่อคืนเนี่ย
ไปจะขนมไปกินไหมไปเลือกลุงเอาอะไรไหมคะ
อ๋อ
ไม่ฮะ
เอาไหม
ไม่เป็นไรครับ
อาติถามว่าเป็นอะไรอยู่ที่
แล้วสองคันนั่นยังไม่ลงมั้งเนี่ย
ยังยังไม่มีคำตอบมา
สายยังไม่รายงาน
ถ้าเขาไปกู้ที่ไหนไปเลย
ไป
เราลูกอีกสองเมียก็ตามไป ไปช่วยพ่อ
เอาไงเหรอ ห้องน้ำต้องพกห้องน้ำไปอีกอ่ะ
ใช่ป๋าพูดถูก ผมเนี่ยไปไหนเนี่ยนะ ไม่ห้อง เดี๋ยวหิว
เข้าห้องน้ำหรอไหม
เดี๋ยวหิว เดี๋ยวห้องน้ำ
เข้าก่อนเลยมีป่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ข้างบนน่ะป๋า
ข้างบนนี้
นี่ อันนี้รถป่าชาตินะครับผม เมื่อคืนขึ้นไปกู้มานะครับ ไปกู้ภัยบนผาตัดมา สภาพก็เลยเป็นเช่นนี้ อุปกรณ์การกู้ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยผ้าขาวนะครับ เขาค้อเรายังอยู่เขาค้อกันอยู่นะครับผม จุดชมวิวครับ ที่นี่คือสนสามใบเหรอป๋า
ก็คือเนี่ย
สนสามใบ
เออเนี่ย ก็จะมีนี่ไงสามใบ เนี่ยเนี่ยคือสนสามใบ
หนึ่งแง่งเขา
เออแค่คือนี่ง่ายก็คือ
หนึ่งแง่งเขาก็มีสามใบ
ไปเรื่อยๆก็เหมือน เหมือนที่เอฟไปดูสวนสองใบอ่ะ
เนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สนสามใบอ่ะเปลือกมันหนา เกล็ด ถ้าสองใบมันจะ
สนสามใบ
นั่น แต่ถ้า น่ะ ก็จะเอาไม้เกี้ยไม้ ที่จะทำเชื้อไฟอ่ะ ก็ผ่าแบบนั้นอย่างนี้ แล้วก็เผาโคน
เปลือกอะเหรอ
ครับแล้วยางมันจะลง
ตอนนี้เราให้ป๋าชาติพาเที่ยว เฮ้ยไม่ไหม้นี่เพราะอะไรอะป๋า
ผัก อันเนี้ย
ที่มันไม่ไหม้เนี่ย
ไม่เพราะไฟป่า ไฟป่าแต่ถ้าชาวบ้านทางกะเหรี่ยงเนี่ย ก็คือใช้ไม้เนี่ยไม้สนก็เรียกไม้เกี้ยเนี่ยก็คือเขาจะเผาโคนแล้วยางมันจะลง
อืม
ถากถากแล้วเผายางจะลงแล้วก็เอาเป็นไม้เป็นเชื้อฟืน
เอาไปเป็นฟืน
เป็นเป็นเชื้อฟืนแบบที่ใต้อ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกไม้เกี้ย
เอาไว้ล่อไฟจุดเตา
จุดเตาจุดฟืน เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
เอาอย่างนี้เขามาเอาไปได้ไม่ผิดหรอป่ะ
อันนี้คือ อุทยานเขาใช้เองเจ้าที่เขาใช้เอง
อ๋อ
เขาไม่ได้ ตัดไปเพื่อธุรกิจเห็นไหม
เออใช่สีสีเหมือนเลย
นี่ไงเห็นไหม
สีคล้ายๆอย่างนี้เลย
อืม
ขับขึ้นมาทางพระตำหนักนะครับก็จะมาสุดคอนกรีต เราจะวิ่งทางดินเข้าไปต่อด้านในนะครับผม
ว่าอันตรายกับช้าง แต่กลางต้องกลางข้างบน เดี๋ยวขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างหน้าอีก รู้เรื่อง
ได้อยู่นะมันของแม่แต่ว่าที่จริงมันไม่เห็นวิวข้างหลัง
นะ แต่ที่แสวงหลวงร้อยคนเรื่องโควิด
ตรงนี้คือคืออะไรครับป่า
ดอยผ้าขาว
ดอยผ้าขาว
พญาเขาค้อ
นี่คือสุดแล้วใช่ไหมครับป่า ที่ขับขึ้นมานี่สุดแล้ว
ในยอดสุด
ลานกลางเต็นท์เหรอ
ลานชมจันทร์แต่รถห้ามเข้าไป
อืม
ทีนี้ว่าขับรถมาเพชรบูรณ์เส้นบายพาสเพชรบูรณ์จะมองเห็นลูกดอยเนี่ยที่สูงเนี่ยตรงเนี้ยคือลูกนี้
ไอ้เส้นเลี่ยงเมืองอะนะ
เออ มองซ้ายมือเห็นลูกเนี้ย เพราะว่าอากาศปิดไม่งั้นเราจะเห็นเพชรบูรณ์ทั้งเมือง
แต่ตอนขับมาเห็นจะเป็นแนวเขามาเลยนะ
อ่าใช่เนี่ยตรงนี้สูงสุด
อืม ดอยผ้าขาว เป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ ตามที่ป๋าว่า เมื่อเราวิ่งเส้น เลี่ยงเมืองนะครับ หันซ้ายมาก็จะมาเจอ ยอดเขานี้นะครับ สูงที่สุด ลานชมจันทร์
ห้องน้ำอีกไหม
โอเค
ครับ ก็สรุปว่าทริปผาตัดของเรานะครับ Mission Fail นะครับผม รอบหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ ส่วนใครที่ต้องการอยากจะขึ้นผาตัดนะครับ อยากมีผู้นำล่องนะครับ เทพๆ สามารถติดต่อป๋าชาติได้เลยนะครับ ตาม Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับ บ๊ายบาย